ประตูสิบสามไอ้ฉันเข้าประตูเพื่อเธอนะจอ์เดรสเดรดพูดเอาล่ะครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พลอมอนบอลวันนี้อยู่ในเกมลบหลอกแมป d o o s กันอีกครั้งคลิปที่แล้วผมเล่นผจญภัยทั้งอัปเดต d o ส s ก่อนหน้านี้ทั้งหมดแล้วก็ survive the d รีโกโบ็อกเซอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาดูว่าในตัวโหมดปกติมันมีอะไรอัปเดตเข้ามาเพราะว่าคอมเมนต์ผมเห็นคอมเมนต์เยอะมากพี่พลครับในโหมด normal โหมดเขาอัปเดตมาเหมือนกัน,นะฮะรีบเข้าไปเล่นกันเร็วเพราะฉะนั้นถ้าไม่รอช้าเราไปลุยกันเลยดีกว่าถ้าชอบกดไลค์อะไรให้กันด้วยแล้วก็รับคนที่มา,มาใหม่ยินดีต้อนรับฮะอย่าลืมกดซับกดกระดิ่งนะจ๊ะไม่งั้นโดนเจ้าดรีโกบ็อกเซอร์ขมือบหัวแน่นอน รองเพลงรล้องมันมันร้องเล่นแบบผมตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยมันมีร้องแบบนี้ด้วยอ่าอัปเดตแรกอัปเดตที่1อัปเดตล่าสุดก็คือเสียงเพลงร้องสุดกวนที่เข้ามาในนี้นั่นเองมะถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปดูอันข้างในกันต่อดีกว่าครับ ไหนอัปเดตอะไรอ่ะตกใจเฮ้ยฉันฉันฉันมีชื่อว่าคุณเจคุณเจคุณเจใช่ไหมไม่กินพูดอย่างงี้ใช่ป่ะน่าตื่นเต้นปาไปเลยโฟล์คลิปฉันหวังว่าฉันจะไม่ตายที่นี่นะเร็วเข้าทุกคนมาเร็วอันนี้คืออัปเดตเอพิซอดโฟล์เดย์ใช่ไหมัลโหลโคตรสยองเสียงฮัลโหลเมื่อกี้โคตรเหมือนในนี่เลย คุณครูมิสดีไลท์จากป๊อปปี้เพจฉันหวังว่าไม่มีอะไรมาฆ่าฉันในห้องนี้นะ <c oughs> เืนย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 นยือย yeah. <c oughs> ืยืนนยืน,นย้ยนย,ยืนนยืนยืนยืนยนยนอเยยยยน Knock knock. who's there the door มีการเล่นมุกแบบฝรั่งด้วย door noise door noise เสียงเปิดประตูมันทำเสียงเปิดประตูละเยด let me in here ให้ฉันเข้ามาที่นี่เหมือน <c oughs> มีคนภาคเสียงเกมไปด้วยนะแต่น่าจะมีเสียงภาษาไทยนะเขาเอาพ่พลเอามอนบอดไปพูดไหมเดี๋ยวจะเรียนแบบเสียงมันให้ this way everybody ทางนี้เลยทุกคน ผมพยายามมองแหาไอเทมอื่นด้วยนะเพราะว่าผมคิดว่าการเก็บไอเทมก็น่าจะมีการพูดนะเหมือนอย่างตอนเก็บกุญแจเนี่ยเน่เก็บไฟฉายเก็บไฟฉายดูซิมันพูดอะไรฉันได้แบรนด์นิวแบอะไรวะมันไฟฉายไม่เรอหรือผมฟังผิดประตูเปิดแล้วนะประตูสิบสามฉันเข้าประตูเพื่อเธอนะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นว่าผมตกใจอ่ะผมตกใจแล้วแล้วผมนิ้วลั่นเข้าตู้ไปเลยโคตรตกใจเลยเมื่อกี้เมื่อกี้รัสมันพูดเหรอเอยฉันล็อตวิ่งมาแล้วอะไรอย่างงี้ป่ะคิดได้ไงวะเนี่ย door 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 noise มันเริ่มวนคำพูดเดิมๆเลยนะแสดงว่ามีแบบ y like my door impression ประมาณ20่สิบคำปะให้ผมเดาโดยประมาณนะฮะน่าจะเป็นการสุ่มนะครับ สำหรับคำพูดที่เวลาเปิดประตูแล้วก็มีคำพูดสำหรับสัตว์ประหลาดที่จะมาฆ่าเราเฮ้ยดีสิโอเคเมื่อกี้เหมือนมันจะพูดอะไรเลยหรือเป็นเสียงช็อตเฉยๆเอ้ยคนแจ๋เนี่ยเนี่ยเวลาหยิบคุณแจมันจะเว้นช่วงไปช่วงหนึ่งนะแล้วอยู่ดีๆมันจะส่งเสียงอีกนะฮะ ฉันกำลังจะเข้ามาแล้วนะมาเพราะรัชใช่ไหมเสียงรัชแม่งโคตรเดอะร็อกแม่งโคตรร็อกแอนด์โร้คือผมอยากให้สครีชมามาแล้วมาแล้วมาแล้วผมบอกแล้วสครีชมาก็ต้องมีคำอะไรแปลกไม่กิดตอนมันโบกมือบายบายโคตรตลกเลย โอ้ยเทียนเก็บเทียนแล้วได้อะไรปะเฮ้ยแย่ก้าวหน้าเดิมเฮ้ยแย่ฉันได้ไอเทมนะอ๋อผมรู้ละไอเทมคือมันก็สุ่มเวลาเก็บไอเทมนะฮะไม่ว่าจะเก็บไอเทมอะไรก็ตามก็จะน่าจะพูดเหมือนเหมือนกันนะตอนแรกนึกว่าเขาจะแยกเป็นแบบไอเทมเป็นชนิดชนิดเลยเฮ้ยเสียงอายโคตรน่ารักเสียงอายนะฮะ ออ้ยไอ้บ้าไอ้ตกใจมเรามาทักทายเจ้าดูยิบเจ็ดโอเคทุกคนพร้อมนะดูบออกมามีเสียงคำรามด้วยไหมมันพูดอะไรวผมฟังไม่รู้เรื่องผมฟังไม่รู้เรื่องเสียงมันดังมากเลยใครฟังออกใครฟังออกบอกด้วยนี่มันห้องไม้นี่แนะ่เราเจอซิกไหม It's raining here. นี่คือเสียงเจ้าสิงห์แกคือของฉันหรือแกเสร็จฉันแน่เอาอะเประตูเปิดช้าซะด้วยโอเคสิงห์ยังคงไล่เราอยู่นะฮะ เฮ้ยฐานไฟฉายไม่มีใครมาจัดการหรือกันแก้งฉันได้เจซรกบอกไม่กลับมาเดี๋ยวนี้นะแกแกหนีฉันไปไม่พ้นหรอกอะไรประมาณนี้นะครับสาสาวไปก่อนเลยลัชมาลัชมา <c oughs> เอ้ยผมชอบเสียงนี้เสียงนี้ลัส t m a หาดิ coming through มาแล้วโวยอะไรปบ้าๆนั้นไปโอ้โหจิ๊บเป่งเอ้ยมันแบบล่อเรามองผ่านบันไดด้ยนะอุ้ยดูบเหรอไอ้ knock knock who's there the door โคตรสยองจะตายแล้วเนี่ย เรามาดูกันว่าฟิกเกอร์มันจะพูดอะไรไหมนะสำหรับครั้งนี้ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์มาไหนเขาดูหน่อยสิเสียงฟิกเกอร์ว่ะเสียงฟิกเกอร์โคตรสยองเสียงสยองมากแต่มันคือแมงบดแหละไง ไอเสียฟิกเกอร์โคตรน่ากลัวอุย้ยเกือบเกือบโอเคมาไม่ถึงนะแกจะต้องอยู่เงียบๆไม่งั้นฉันจะขมือหัวแกเจ็บคอเลยเ <c oughs> อ,อยมันยืนอยู่บนนั้นวะ <c oughs> นด,ดูดิทำเป็นตัวเป <c oughs> ็นไม้กางเขนเลยไม่กินมันร้องเบี้ยวเหรอ เหมียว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 เอ้ยทำอะไรอะทำอะทำอะไรอะเมื่อกี้มันเลอะเหรอเออไปแล้วนะโอ้ยตกใจนึกว่าจะถอยหลังกลับมาเฮ้ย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 ทำไมชอบขึ้นไปยืนหมดนั่นนะพี่ พี่ชอบยืนบนนั้นมากเลยนะเนี่ยเอาต้นไม้จิ้มตูดเล่นเหรอด้วยขอโทษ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 เฮ้ย <laughs> หนังสือของมันนะมันบอกหนังสือของมอนนี่คือหนังสือของชอนไปไหนละไปไหนละ โอ้ยไกลมากไกลมากไกลมากไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเคเรามาดูรหัสก่อนรหัสการเรียงยังเหมือนเดิมนะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป5้3 0 7 5 3 3 0 7หอยู่ข้างล่างนะ5-3-3-0-7โ okay. อเค เตสโกอเสียงมันพูดทับซ้อนกันงงไปหมดเมื่อกี้พูดอะไรผมฟังไม่รู้เรื่องเอาเป็นว่าเป็นกอบบินเม็กซิกันแล้วก็เจ้าเจฟด้วยนะฮะซื้อแมงเขียนไปใช้เล่นดีกว่าแเอหรโอเคเสียดายเก็บมาไม่ครบ300ออันนี้เอาอะไรไปดี อ๋อนี่เปเล่นๆแล้วกันใช้เมื่อเขใส่บ๊อบกันไหนดูสิใช้ได้ไหม,บ,มบ๊บอบไหมเงียบบ๊อบพูดได้เออเรามาคุยกับเจ้าหนี้บ้างฮะ so how you get here dude what what do you mean you don't know เฮ้ยเ,เอาว่ะมันพักเสียงให้กอบบินแล้วนะฮะ sometimes I wonder if we were put here for a reason dude okay Bob looks a little different today dude maybe a new haircut เ e ้ย so how d you get here dude what what do you mean you don't know โอ้เหมือนคุยกับเราเล็กน้อยนะฮะวนไปวนมาไม่มีอะไรอ๋ออันนี้ไม่มีพูดอะไรละแล้วก็อันนี้ทำอะไรไม่ได้นะฮะนี่กระดูจะไม่มี what's up อ้ยเชี่ยตกใจ get loaded this g สองครั้งติดเลยโอ้ยไปไม่ถึงวะ Guys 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 I found the key เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนฉันเจอคุณเจเวลาเจอคุณเจแล้วมันชอบมีเสียงช็อตตอนท้ายอีกทีนาะ Another open door โอ้ยตกใจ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 เสียงอายนี่มันหลอนมากเลยนะใจการนาดานไปละเก็บของต่อหน้ามันนี่แหละกลัวที่ไหนโอ้ยที่ไข่คุญแจเยอะจัง โอเคเรามาถึงห้องพยาบาลแล้วนะฮะอยากให้ใช้อนี่ได้จังเลยที่สะดอกคุณแจมีทั้งสามอันแทนคุณแจหัวกะโหลกไม่ได้อะไปต่อนะหกสิบหกห้องต่อไปเจอโฮสแน่ๆเลยเมื่อกี้ไฟมันกระพริบแรงนะครับเดี๋ยวผมลองกินไอ้นี้ด้วยน้ำยาเฮลโหลนีไ่ไงโฮสมาฮัโลโหลกับเรา estr efici มันพูดกับเราใหญ่เลยว่ะนีมันคุยกับเราใหญ่เลยเฮ้ยมันบ่นบ่นใหญ่เลย้มันบ่นเยอะจริงโอ๊ยโอ้ยโอยโอย แล้วเป็นห้องโฮผสมกับซีก้วยนะดูเห็นไหมมีลูกกระต่ายด้วยทันไหมทันไหมทันทันทันโอเคหลุดมาได้แล้วนะฮะโอเคก็ได้เจอโฮแล้วพูดใหญ่เลยพูดไม่หยุดผมอยากจะพากเสียงนะแต่มันพูดไม่หยุดจริงๆมันไม่เว้นให้ผมแบบพูดเลยประมาณว่านี่มันห้องของฉันแกเข้ามาได้ยังไงห้องของฉันแกออกไป I'm I'm entering the room 72อันนี้น่าจะเจอซีกแล้ว เฮเจ้าซิกไหมพูดฟังยากมากแกเป็นของฉันไม่ฉันไม่ใช่ของใครทั้งนั้นมันพูดอีกครั้งนึ่งฮะ you m i แกคือของของฉันแกต้องโดนขมือบอ๋อเกือบเกือบ โอเคสวยงายมไปครับไปครับจุ๊ดูมันดูมันดูมันเอ,อ้ยมาแล้ว <c oughs> you are not อะไรวะ you are not sun not alone ه, อ่ะเอาเป็นว่ามันบอกให้เรากลับไป, <c oughs> ไปหามันเฮ้ยเสียงอะไรวะ ลูกไอ้นี้อยู่นี่ด้วยแปดสิบสองลัชไหมแกเสียงลัชนี่ฮาตลอดเลยให้ตายเถอะต่อไปเป็นแปด <c oughs> เฮ่แอมบูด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 ฉันมาแล้ว <c oughs> โอ้โหฉันกำลังจะมาอีกแล้วฉันก็มาอีกครั้งอย่าเพิ่งหยุดซ่อนนะอย่าเพิ่งหยุดซ่อนฉันมาอีกฉันจะมาอีกครั้งนะแบบนี้ก็ดีเลย ตอนสุดท้ายมันพูดอ่ะฉันเสร็จแล้วฉันเสร็จแล้วแบบก็ดีนะมีการบอกด้วยว่าจะมาอีกหรือไม่มาโลกอ่ะแปดสิบเก้าโอเคครับเรามาถึงโซนเทวทูตแล้วต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการฆ่าเจ้ารัชให้ดูว่าเป็นยังไงขอให้โดนเจ้ารัชละกันอย่าไปโดนไอไม่งั้นเปลืองมา

อุ้ยตกใจตกใจนึกว่าตัวอะไรเอาเป็นว่าผมฆ่ารัสไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยรัสแม่งตะโกนอย่าเลยโนโนโนโอเคก็จบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยมาถึงประตู100แล้วนะฮะแหมสวยงามสวยงามเอ้เคไขอันนี้รอไว้ก่อนเลยแงบไปครับ มาแล้วเจ้าฟิกเกอร์มาแล้ววิ่งดีครับวิ่งครับพี่น้องตกใจหมดพูดโคตรดัง เรามาดูกันตอนที่เจ้าฟิกเกอร์มันเต้นแรงเต้นกาดูสิพูดอะไรหรือเปล่า <laughs> น่าสนุกใส่ไฟฟ้าครบปึ๊บนี่ไม่เห็นร้องอะไรเลย <laughs> เป็นผมภาคเลยนะเอาฮะ <laughs> โอ้ยร้อนร้อนอนอะไรอย่างเงี <laughs> ้ยเอามาใส่ไฟพลังงานไฟฟ้ากันตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละ เอาแค่นี้หนิวะโอเคว้าวว้าวมันมาแล้วมันมาแล้ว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 ว้าวอู้ว่าจบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อัปเดตใหม่ล่าสุดของเขาในเกม normal mode นะฮะเหมือนเขาปรับให้ง่ายขึ้นปะผมรู้สึกเหมือนมันง่ายขึ้นเลยพอใส่แบบเสียงแบบเอฟเฟกมานะครับเหมือนก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะอัปเดตนี้เข้ามามันเหมือนมันยากกว่านี้นะฮะที่เขาเพิ่มนูน่นเพิ่มนี่เข้ามาเจอสัตว์ประหลาดมากขึ้นอะไรพวกเนี้ยที่ผมทําคลิปอัปเดตไปนะเอมซึ่งคิดว่าคลิปอัปเดตรวมทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นคลิปต่อไปนะครับ ต่อจากคลิปนี้นะฮะอันนี้เอามาให้ดูว่าอัปเดตล่าสุดเขาได้ใส่เสียงแฮ่ๆมาหลากหลายจุดแล้วก็สิ่งที่ผมชอบที่สุดในเวอร์ชนันนี้ก็คือตอนที่เจ้ารัชโดนฆ่ามันร้องแบ no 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 ไม่ไม่ไม่ทำให้ผมอยากรู้เลยว่าตัวอื่นมีการร้องเหมือนกันไหมแต่ให้เราก็น่าจะมีนะโดยเฉพาะเจ้าตัวสคริชผมว่าน่าจะแฮสุดละสคริชร้องนี่น่าจะแฮมาก เอาละครับทุกคนไม่ต้องแปลกใจไปอันนี้คือพี่พลอาบน้ำแล้วแล้วก็กลับมาเล่นอีกครั้งเพราะว่าตอนที่ผมกำลังอาบน้ำถูสบู่ร่างเนื้อร่างตัวอยู่ผมรู้สึกว่ามีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้เก็บให้ทุกคนก็คือเจอ้าดรตเจ้าดรตที่เราต้องรอมันหนึ่งชั่วโมงแล้วมันจะออกมาตอนเที่ยงคืนตรงในห้อง13นะฮะฟาสต์ฟอร์เวิร์ดเวลาไปตอนเที่ยงคืนตรงไปเลย one hour later เอาละครับในที่สุดก็ถึงเที่ยงคืนสักทีผมรอมาทั้งหมด หนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยตามหาเจ้าเดรสที่ห้อง13กันเลยครับมาเดี๋ยวผมจะตัดไปที่ห้อง13กันเลยนะฮะ Let here. แล้วเราก็มาถึงที่ประตูที่12แล้วนะฮะซึ่งประตูต่อไปเนี่ยแน่นอนเราต้องเจอเจ้าเดรสแน่แต่ว่าผมกลัวเจอตัวอื่นด้วยจังเลยมันจะทําให้ผมตายด้วยตัวอื่นเนี่ยท่านลัชมาพร้อมเดรสนี่ตายแน่แต่ผมอยากตายด้วยเดรสนะผมอยากฟังว่าเดรสมันพูดว่าอะไรมาเราไปดูกัน Door. look behind you Dread reaction Dread reaction Dread's reaction Dread Dread do Dread, dread, port <coughs> right, dread right action, action dread action dread action dread action Okay ก็ถือว่าเก็บคําพูดของเจ้าดริมาฝากทุกคนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับผมก็น่าจะครบทัววแล้วฮะถ้าเผมพลาดตรงไหนไปยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับหรือว่าอยากให้เล่นเกมไหนมดอะไรแมปอะไรก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้เลยสำหรับคลิปนี้พี่พลเอามอนบอลขอลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราเจอกันที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ bye ายบายแล้วเจอกัน